สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คิ้วแตกแต่ไม่เท่าคิ้วท์มาก ด้อมแอเรียกลับมาคึกคักสุดๆ เมื่อมีนปิงออกมาแซวกันผ่าน จากที่คนน้องได้เกิดอุบัติเหตุทำให้คิ้วแตก และต่อมาน้องได้ลงโมเมนต์คิ้วที่หายแล้ว คนพี่ได้ตามเข้ามาแซวแบบหวานฉ่ำ เล่นเอาด้อมแตกแตนกันเลยทีเดียว ฮอปตามๆกัน มาดูโมเมนต์น่ารักของมีนปิงกันเลยค่ะ ช่วงที่น้องได้รับอุบัติเหตุ คนพี่ห่วงใยน้องเป็นที่สุด โทรบอกหม่าม้า แล้วรีบพาน้องไปโรงพยาบาล คอยดูแลน้องตลอดเวลา แม้ตอนทำงาน เห็นเขาห่วงใยกันขนาดนี้ แอเรียอย่างเราใจฟูตามๆกัน
สักคนเลยอะ
โอ้ยเมื่อวานดูแลดีมากครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่เมื่อวานคือเกิดเรื่องก็คือไปโรงพยาบาลเลย
กี่เข็มนะสรุป
20 จริง
อืมรู้
อาจจะเกินก็ได้เพราะบอกว่าตอนที่กำลังเย็บอยู่นี่หลับไง
ๆ ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ปิงหลับด้วย เพราะมันนานมากคือเขาบอกว่า
อาจจะเกิน 20 นะ
เขาบอกเขาไม่ได้นับว่ากี่เข็ม แต่เขาก็
คร่าวๆ
แต่คือปิงฉีดยาชาไปแล้วไงปิงก็ไม่รู้เรื่องปิงก็รู้สึกว่าเหมือนเขาแบบมาเล่นคิ้วเราอะ
มาเล่น
ชึบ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 ปิงก็หลับ
เออ
ปิงหลับใช่ไหมแล้วปิงก็ตื่น
อืม
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เออ
ก็คือตื่นมาก็ยังสลึมสลืออยู่อะแบบ
อ่า
อะไรวะงง
แต่ก็ดีมีกำลังใจดีจากทาง
3 ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงคือนานมากผมนั่งรอ
รอหรือง่วง
รอแล้วรออีกเราแบบเดินแวะไงเดินแวะแบบไม่รู้ไม่เสร็จอย่างนะแล้วก็มานั่งแล้วก็
แม้ในตอนทำงานคนพี่ก็คอยดูแลน้องไม่ห่าง คอยกระซิบให้น้อง คอยซับเหงื่อไม่ให้โดนแผล และตอนนั้นไม่ได้ปิดไมค์ทำให้ได้ยินกันทุกคน น่ารักไม่ไหวจริงๆ
และสุดท้ายนะครับ ก็คือ C3
ในบางช่วงของการทำงาน คนน้องก็คอยอ้อนคนพี่ คนพี่ก็คอยดูแลแผลให้น้องอยู่ตลอดเวลา งานก็ต้องทำ น้องก็ต้องดูแล นิชาทำให้ดีทั้งสองอย่าง สมกับเป็นลูกเขยโนหนึ่งจริงๆ ดูแลกันดีขนาดนี้ แอเรียก็เบาใจ ก็ขอให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันไปนานๆ เป็นขวัญใจแอเรียตลอดไป